สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ จะมาทายดวงของคนราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงการงานการเงินความรักจะมีความทุกข์ความสุขแบบไหนนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวคิดแนวป้องกันนะคะ ขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้ชาวราศีเมษนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ดีดีเนี่ย ชีวิตจะเปลี่ยนนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย ชีวิตจะเปลี่ยนจะเคยลำบากก็จะดีขึ้นเนี่ยเปลี่ยนนะหมายถึงลมทิศจะเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะคะ ดีแล้วก็ดีอีกเนี่ยการเงินคุณสร้างเงินเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยนก็เหมือนจะหมุนให้คุณเพิ่มพูนเรื่องการเงินการทองชาวราศีเมษดีค่ะ เรื่องปัญหานะปัญหาเกิดเหมือนครอบครัวพี่น้องพ่อแม่วุ่นวายเนี่ยนะคะ จะแบบว่ามีเรื่องวุ่นวายแค่คุณเองอ่ะอย่าไปเจ้าอารมณ์กับบิดามารดาเนื้ออะไรเนี่ยแต่ปัญหาชีวิตของคุณน่ะดีอยู่แล้ว แต่อย่าไปเจ้าอารมณ์อย่าไป บางครั้งจะมีเรื่องขัดใจจะมีเรื่องไม่ชอบใจกัน เพราะฉะนั้นรู้แล้วก็ต้องใจเย็นๆสงบสติอารมณ์นะคะ คนราศีเมษคุณอย่าใช้อำนาจเป็นที่ตั้งราชินีหนึ่งคทาเนี่ยคุณมีอำนาจนั่งบัลลังก์มีความสำเร็จนะคะ คุณมีอำนาจนั่งบัลลังก์มีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นว่าให้คุณใจเย็นๆนะ คุณใจเย็นๆคุณเอามีสติให้ดีแบบว่าใจเย็นๆกับบิดามารดาหรืออะไรเนี่ย พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยในครอบครัวนะคะ พระสังฆราชเขาถึงได้บอกว่าวงล้อหมุนเนี่ยให้คุณตั้งสติให้คุณใจเย็นๆเพราะคุณมีการเงินคุณทำได้ด้วยดี คุณหาเงินเก่ง คุณเงินจะเข้าบ้านด้วยดี คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าใหญ่นายโตราชินีหนึ่งคทาเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติแต่คุณน่ะเครียดนะคุณไม่ได้เจ็บได้ป่วยนะคะเก้าดาบเนี่ยคุณคิดมากเครียดกับอุปสรรคหลายๆเรื่องเครียดมีอาการเครียดแต่ไม่มีปัญหา เพราะว่าให้คุณเนี่ยดาบห้าดาบเนี่ยเครียดเพราะว่าไงอะคิดเองอะไรเองวุ่นวายไปเอง แล้วทำให้ทะเลาะคิดสร้างเรื่องไปเองน่ะนะคะ ทำให้คุณไปทะเลาะบอกแว้งกับเขาคุณมีแฮงแมนคุณชีวิตคุณก็ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ทำบุญใส่บาตรเพราะมีพระสังฆราชเขาบอกให้คุณตั้งสติไม่ต้องเก็บเอาเรื่องมาคิดมาเครียดให้ คุณจะแก้ไขปัญหาผ่านไปได้8ถ้วยเนี่ยคุณอย่าสร้างความทุกข์คุณต้องสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณสลัดเรื่องคิดมากเรื่องที่อยากอยู่คนเดียวคิดคนเดียวมันมีปัญหาคุณต้องแก้ของคุณไปให้ได้นะคะทำอะไรแล้วแต่ คุณก็ยังสามคทานี้คุณก็แบบเป็นคนหนุนหลังเป็นคนช่วยเหลือในหน้าที่การงานจะทำอะไรจะล้มจะเหลวจะเซไปทางไหนคุณก็มีไม้ค้ำยันนะคะตัวคุณมีคนหนุนหลังมีไม้ค้ำยันคุณจะเดินไปจะเดินเพราะฉะนั้นคุณกลับหลังเหมือนจะเดินออกเนี่ยอย่าไปออกเลยเดี๋ยวก็เซ กลับหลังมาไม่ดีฝ่าเหรอเพราะว่าอย่าเพิ่งไปคิดออกจากงานเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณทำคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งคุณ มีวงล้ออยู่กลางใจกลางชะตาราศีของคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้รอบคอบคิดให้ดีอย่าเปลี่ยนเพราะวงล้อคุณจะเปลี่ยนแต่คุณเปลี่ยนนะคุณต้องเปลี่ยนทางที่ดีนะคะต้องเปลี่ยนทางที่ดีไม่ใช่เดินไปแบบนั้น คุณนะสิ่งที่ไม่ดีของคุณคือคุณยังมีคนที่ฟาร์มเพื่อนฝูงที่ให้ความสุขเลี้ยงเฮฮาเนื้ออะไรเลยนั้นน่ะคุณไม่ต้องไว้ใจมากจะพูดจะจาจะเจรจาพูดจะจาจะพูดอะไรกับเพื่อนกับฝูงระวังภัยมาหาตัวเพราะฉะนั้นต้องใช้ความพูดอะไรต้องมีสติเขาถึงได้บอกวงล้อเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ต้องเปลี่ยนไปทางที่ดีต้องพูดให้มีสติถ้าคุณพูดไม่มีสติคุณมีเรื่องเพราะในนี้มีแต่ศัตรูทางนั้นเลยที่เขาให้ความสุขไปสวนเสเฮฮาไปทำอะไรเนี่ยมีถ้วยเนี่ยคุณได้ดื่มน้ำก็มีงูเห็นไหมมีแต่พวกที่แบบว่าไม่นั่นเนี่ยใกล้ตัวเนี่ยมีฉกคุณได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาบอกเนี่ยมีทั้งสัตว์ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาบอกให้คุณน่ะให้ตั้งสติให้ชีจะพูดจะจาให้ตั้งสติอย่าหาเรื่องใส่ตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นวงล้อเนี่ยจะทำให้คุณดีขึ้นการเงินคุณดีขึ้นถ้าคุณมีสตินะคะแล้วคุณไม่วู่วามไม่เจ้าอารมณ์นะตำแหน่งหน้าที่การงานคุณก็ดีขึ้นบางทีคุณเจ้าอารมณ์แบบ เหมือนว่า ถือดาบไว้เนี่ย5 ดาบเนี่ยคนอื่นไม่สู้เขาหนีคุณหมดแต่คุณสู้คุณคิดนั่นคุณคิดดูคุณถือดาบคุณท้าตีท้าต่อยอยู่คนเดียวใครจะมองว่าเป็นคุณดีคุณเป็นดีเหรอไม่ดีถึงใครจะไม่กล้าพูดเขาก็ไม่ได้มองให้ ให้ดีก็เหมือนคุณสร้างศัตรูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ราศีเมษในเดือนเนี้ยเดือนพฤศจิกาต้องใช้ชีวิตอย่างตั้งสติ เพราะเขาบอกว่าชะตาชีวิตคุณจะมีเป็นวงล้อที่เปลี่ยนวงล้อดีทั้งถึงได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณมีสติที่ดี วงล้อดีได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณมีสติที่ดี ถ้าวงล้อที่หมุนที่ดีการเงินที่คุณสร้างเนี่ยสร้างสมก็หมุนในเรื่องว่าคุณจะทำเงินได้คล่องได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างพระสังฆราชคือสตินะคะ คุณจะเก็บจะกดอะไรก็ช่างคุณต้องมีสติ คุณอย่าทำลายความสุขด้วย8ถ้วยเนี่ย คุณต้องทำความสุขด้วยตัวของคุณเอง จะสุขจะทุกข์อยู่ที่ตัวของคุณเอง ถึงยังไงคุณก็มี ดวงชะตาที่ดีจะมีคนคอยอุดหนุนจุนเจือมาคอยค้ำไม่ให้คุณล้ม แต่คุณก็มีศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะคะ ของคนเกิดราศีเมษในเดือนพฤศจิกาเนี้ยนะคะ จะถามว่าครึ่งๆค่ะ อยู่ที่แนวทางนะคะ ว่าคุณจะเดินไปทางที่ถูกหรือที่ผิดนะคะถ้าคุณจะมีสติไหมเขาให้คุณมีสติ ให้คุณคิด ให้คุณรอบคอบ ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างมีรอบคอบมีสติ คุณก็ไปได้ไกลได้สวยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีสติคุณระวังจะหาเรื่องหาราวมาหาตัวเองนะคะ ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากค่ะ